เก้าเดือนของการมีชีวิตอยู่ในครรภ์มารดาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของชีวิตที่จะเป็นสิ่งกำหนดว่าเด็กคนนั้นจะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการมีต้นทุนชีวิตที่สมบูรณ์ตั้งแต่ย่างก้าวแรกหรือจะเริ่มต้นด้วยการมีชีวิตที่ติดลบตั้งแต่วันถือกำเนิด ความพร้อมของพ่อและแม่ทั้งในเรื่องของช่วงอายุที่เหมาะสมในการตั้งครรภ์วุฒิภาวะการดูแลทารกในครรภ์รวมถึงความรักความเอาใจใส่ที่มอบให้กับลูกจึงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าหากว่าพ่อแม่ไม่พร้อมหรือไม่ตั้งใจที่จะตั้งครรภ์ผลเสียด้านต่างๆก็จะส่งทอดต่อมายังทารกในท้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
วัยรุ่นไทยในปัจจุบันนะจากการสำรวจของหน่วยงานต่างๆนี่นะพบว่า เด็กกลุ่มนี้มีเพศสัมพันธ์ สูงขึ้น นะครับแล้วก็วัยรุ่นตรงนี้เนี่ยนะ คงไม่ใช่เป็นกลุ่มนะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ยนะฮะเรานับกันที่สิบสาม วัยที่จะมีเพศสัมพันธ์ แล้วเขาไม่รู้จักวิธีที่จะระวังป้องกันตัวเองให้ตั้งครรภ์นั่นคือสิ่งที่สำคัญเมื่อเขาตั้งครรภ์เขาก็จะมีปัญหาทันทีเพราะสรีระร่างกาย นะฮะไม่ได้เตรียมมาพร้อมนะสำหรับการตั้งครรภ์อันที่สองจิตใจ นะฮะเพราะการที่จะตั้งครรภ์ได้ต้องมีความเป็นแม่จิตใจต้องมีความพร้อมนะวัยรุ่นเหล่านี้ยังไม่รู้จัก นะว่าโอเคนะจะดูแลเด็กในท้องอย่างไร ยังไม่มีความเป็นแม่เมื่อเขาคลอดออกมา แน่นอนเมื่อเด็กไม่สมบูรณ์ นะปัญหาก็คงจะตามมา
พ่อแม่วัยหนุ่มสาวที่มีอายุไม่ถึงยี่สิบปีคู่นี้กำลังเฝ้ามองลูกสาวคนที่สองที่เพิ่งคลอดออกมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่าจะสามารถผ่านภาวะวิกฤตและร่างกายนั้นจะแข็งแรงพอที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้หรือไม่เนื่องจากเด็กคลอดออกมามีอายุเพียงแค่ห้าเดือนเศษ ในวัยเพียงแค่สิบเก้าปีทั้ง เอ็ม กับ ซี น่าจะกำลังใช้ช่วงเวลานี้อยู่ในห้องเรียนหรืออยู่ในสถาบันการศึกษาแทนที่จะต้องมาเฝ้าอาการของลูกน้อยในโรงพยาบาล แต่เพราะความพลาดพลั้งซีตั้งครรภ์ในวัยเรียน ทำให้ทั้งคู่ต้องออกจากโรงเรียนชั่วคราวทิ้งชีวิตวัยรุ่นไว้เบื้องหลังมาทำหน้าที่เป็นพ่อแม่มือใหม่ที่ขาดทั้งประสบการณ์และความพร้อม
เรามารู้ว่าเราท้องตอนไหนอะฮะ
ก็ประมาณเกือบห้าเดือน
เกือบห้าเดือนแล้วนะ
เพราะว่า มีเลือดออกมา
อ๋อมีเลือดนี่คือมีประจำเดือนด้วย
มีมา เหมือนประจำเดือนนะคะ
ก็เลยคิดว่าไม่ได้ท้องนะ
ก็มา
เนี่ยเห็นลูกเราตัวเล็กขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง สิ
ก็รู้สึกตกใจ
เรามีความพร้อมพอไหมครับ
ไม่พร้อมพอ
อืมยังไงบ้างเอ็ม คิดว่าไม่พร้อมทางด้านไหนบ้างครับ
การเงินการดูแล
อืม เนี่ยจากนี้ไปเนี่ยเราจะ วางแผนไว้ยังไงบ้างจะจัดการยังไงบ้างครับ
อนาคตไม่รู้เหมือนกัน
ซีกับเอ็มคงเป็นเพียงหนึ่งในวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยในสังคมไทยที่ตั้งครรภ์ในวันที่ตนเองไม่พร้อมและผลที่ตามมาไม่ได้กระทบเพียงแค่ทำให้วัยรุ่นคู่หนึ่งสูญเสียโอกาสที่จะเรียนรู้เพื่อสะสมความพร้อมที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ก่อนที่จะเริ่มสร้างครอบครัวที่มีความสุขเท่านั้นแต่ผลจากความไม่พร้อมยังส่งผลถึงเด็กที่เกิดขึ้นมาทำให้เด็กนั้นมีต้นทุนชีวิตด้านสุขภาพแบบติดลบ แต่ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นยังมีพ่อแม่วัยรุ่นอีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ตัดสินใจทอดทิ้งลูกให้เติบโตขึ้นเพียงลำพังในสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า ถึงแม้ว่าเด็กทารกเหล่านั้นจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแต่สภาพจิตใจก็เต็มไปด้วยความบอบช้ำเพราะขาดต้นทุนด้านความรักจากพ่อและแม่ จากข้อมูลของสถานสงเคราะห์ที่ดูแลเด็กถูกทอดทิ้งทั่วประเทศระบุว่าทุกสัปดาห์จะมีเด็กถูกทอดทิ้งไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ละสองคน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากพ่อแม่ที่ยังไม่พร้อมด้วยวัยวุฒิ วุฒิภาวะ และสถานะความเป็นอยู่ทางครอบครัว
คือสังคมวัฒนธรรมอันดีงามของเรา เราไม่ได้ยืนยันที่จะยืนหยัดให้มันเข้มแข็งนะเด็กวัยรุ่นในเมืองหลวงนะครับเป็นเมืองแห่งมีมหาลัยเต็มเลยนะครับแต่วัยรุ่นกลับไม่ได้เรียนหนังสือ วัยรุ่นกลับไม่มีความรู้เรื่องการป้องกัน วัยรุ่นไม่มีการศึกษาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับทุกวันนี้วัยรุ่นไม่นิยมเรียนหนังสือมากขึ้นเด็กที่ตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นะครับพ่อแม่แอลกอฮอลิกยาเสพติดเที่ยวกลางคืนวัยรุ่นดูแลครรภ์หรือเปล่ายังไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อนะครับ พอหลังคลอดทิ้งตามที่สาธารณะทิ้งหลังคลอดไปที่โรงพยาบาลอีก มันติดลบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะครับ
ถ้าเปรียบสถานสงเคราะห์เป็นบ้านก็เป็นบ้านหลังใหญ่ที่หากมองจากภายนอกก็มีความสมบูรณ์พร้อมทุกด้านมีความสะอาดความสะดวกสบายมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มีของเล่นเสริมทักษะนานาชนิดได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากพี่เลี้ยงซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะดีกว่าบ้านที่เด็กๆบางคนจากมาเสียด้วยซ้ำแต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือว่าแม้ว่าจะได้รับสิ่งเหล่านี้สมบูรณ์พร้อมเพียงใดก็ไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดหายไปได้นั่นก็คือความรู้สึกว่าตนเองถูกรักจากพ่อแม่และครอบครัวแท้ๆของตนเอง
ก็อาจจะได้ในส่วนอื่นที่ของเล่นอะไรเยอะแยะหรือว่าพัฒนาด้านร่างกายด้านอะไรเนี่ยสติปัญญานี่ก็อาจจะได้แต่ว่า ก็ทดแทนเรื่องความอบอุ่น เรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจเขาเนี่ยมัน มันได้บ้างแต่มันไม่ถึงกับเต็ม
ไม่เต็มที่อืม
ไม่เต็ม นะ ให้เขาเท่าที่จะให้ได้ พยายามให้เขามากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าถามว่าทดแทนกันได้ไหมก็คงไม่ได้
อืม
ทางครอบครัวอะไรเงี้ยมัน มันยิ่งใหญ่สำหรับเขานะคะ
ครอบครัวและความรักจากพ่อและแม่นับว่าเป็นต้นทุนชีวิตอันดับแรกและสำคัญที่สุดสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใดชีวิตหนึ่งแต่เมื่อเด็กต้องเกิดขึ้นมาใช้ชีวิตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ถึงแม้ว่าจะได้ความรักจากเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลแต่ก็ไม่สามารถเติมเต็มและเทียบได้กับความรักที่ได้จากครอบครัวและจากพ่อแม่ที่แท้จริง เมื่อเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่จึงอาจส่งผลให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ขาดพร่องมีบาดแผลจากการถูกทอดทิ้งที่จะติดตัวไปตลอดชีวิตและขาดความมั่นคงทางอารมณ์เพราะไม่เคยได้รับความรักอย่างเต็มที่ ถ้าหากว่าเด็กที่ถูกทอดทิ้งเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปีจึงเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงว่าผู้ใหญ่ที่กำลังจะเติบโตขึ้นและทรัพยากรมนุษย์ในวันข้างหน้านั้นจะเป็นเช่นไร หัวใจสำคัญประการหนึ่งของการสร้างต้นทุนชีวิตที่ดีสำหรับเด็กคนหนึ่ง ให้เติบโตขึ้นเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือความรักการเอาใจใส่จากพ่อและแม่และครอบครัว พ่อแม่จึงเป็นเสมือนกับวิศวกรชีวิตซึ่งจะเป็นผู้กำหนดวางรากฐานชีวิตให้กับเด็กว่าจะเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงทางสติปัญญาความคิดอารมณ์ความรู้สึกหรือเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่ขาดพร่องทางอารมณ์โหยหาความรักขาดสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจจนนำไปสู่การเกิดปัญหาสังคมต่างๆมากมาย
ในวัยแรกเกิดจนถึงสามปีเนี่ยสมองกำลังเจริญเติบโตเร็วที่สุด ถ้าว่าง่ายๆเนี่ยถ้าเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยมันเหมือนฐานรากอะ เสาบ้านอะเพราะถ้าเสาตรงนี้มีความสั่นคลอนขึ้นมาเนี่ยโครงสร้างของบ้านก็มีปัญหาเช่นเดียวกันเวลาจะทำให้เกิดเป็นห้องต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์แบบเรียนรู้ยากขึ้น ทำนองเดียวกันในสภาวะทางจิตใจก็มีความหมายเด็กแรกเกิดจนถึงสามปีเนี่ยความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นเด็กจะมองโลกในแง่ดีหล่อหลอมขึ้นมาก็จะกลายเป็นคนในลักษณะที่มองโลกในแง่ดีครับ โดยเฉพาะในแรกเกิดจนถึงสามปีเนี่ย พ่อแม่จะต้องเข้าใจถึงเรื่องของคำว่าต้นทุนชีวิตคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองแต่มันหมายถึงว่าต้นทุนชีวิตจริงๆมันคือสภาวะการในการที่จะต้องทุ่มเทสร้างเขาจริงๆ
หลังจากวางแผนร่วมกันที่จะมีพยานรักตัวน้อยให้กับครอบครัวเมื่อสองปีก่อน การและเมียวก็เริ่มต้นการวางแผนสำหรับการดำเนินชีวิตของตนเองให้สอดคล้องกับภารกิจในฐานะของพ่อและแม่ที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของลูกน้อย การทำงานเป็นช่างภาพและช่างตัดต่อรายการโทรทัศน์ส่วนเมียวภรรยาทำงานเป็นอาจารย์พิเศษในมหาวิทยาลัย ทั้งคู่ก็คงจะเป็นเช่นเดียวกับชนชั้นกลางในเมืองที่ทั้งสามีและภรรยาต้องออกไปทำงานนอกบ้านเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัว แต่หลังจากที่น้องนะคะ ลูกสาวคนแรกซึ่งตอนนี้มีอายุได้สองขวบถือกำเนิดขึ้นมา สิ่งที่ทั้งคู่เห็นตรงกัน นั่นก็คือการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ได้ พ่อกับแม่น่าจะเป็นคนที่มีโอกาสเลี้ยงดูลูกด้วยตนเอง
ฮะช้างไปไหนนะคะ
ช้างอยู่ไหน?